สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยโลกวันนี้ รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกเรื่องราวรอบตัว ทางการเมือง เศรษฐกิจ เทคโนโลยี และแน่นอน เรื่องราวทางทหารและยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจ วันนี้เรามีประเด็นที่เรียกได้ว่าทำให้คนไทยทุกคนต้องภูมิใจ กับการก้าวสำคัญของประเทศเราในด้านการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะปืนเล็กยาวฝีมือไทยแท้ที่มีชื่อว่า MOD 2020 ครับ
ใช่ค่ะ MOD 2020 หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า MOD 2020 ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่หลายคนไม่ค่อยรู้จัก แต่มีความสำคัญอย่างมากต่อความมั่นคงของประเทศ และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความพยายามของคนไทย ที่อยากยืนบนขาตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเพียงอย่างเดียว
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงรายละเอียดของปืนรุ่นนี้ว่ามีกี่แบบ มีคุณสมบัติอย่างไร ใช้งานได้ในสถานการณ์แบบไหน เรามาเริ่มต้นด้วยการเล่าย้อนกลับไปถึงที่มาและความจำเป็นที่ทำให้ประเทศไทย ต้องเริ่มต้นโครงการพัฒนา MOD 2020 กันก่อนดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นของความคิดทำไมต้องสร้างปืนเล็กยาวไทยเอง
ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา กองทัพไทยส่วนใหญ่ใช้ปืนเล็กยาวที่นำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น M16 M4 Carbine จากสหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่ง ชาวอ TAR-21 จากอิสราเอล ปืนเหล่านี้แน่นอนว่ามีคุณภาพ แต่ข้อจำกัดก็คือ ค่าใช้จ่ายสูงมาก และการบำรุงรักษารวมถึงการจัดหาอะไหล่ต้องพึ่งพาต่างชาติทั้งหมด
และถ้าเรามองในเชิงยุทธศาสตร์ มันคือความเสี่ยงที่ใหญ่มากนะครับ เพราะถ้าวันหนึ่งเกิดวิกฤต หรือมีความขัดแย้งที่ทำให้ประเทศผู้ผลิตหยุดส่งออก หรือมีการกดดันทางการเมือง ประเทศเราก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากทันที
ดังนั้นแนวคิดที่จะผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยฝีมือคนไทยเองจึงเกิดขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่ม MODAT หรือกรมสรรพาวุธทหารบก หน่วยงานนี้มีหน้าที่หลักในการพัฒนา ผลิต และซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์สำหรับกองทัพบก
และผลลัพธ์ก็คือการเกิดขึ้นของโครงการปืนเล็กยาว MOD 2020 ที่ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วครับ ว่าเป็นการออกแบบและพัฒนาในยุค 2020 เป็นต้นมา การพัฒนาจากแนวคิดสู่ต้นแบบ
MOD 2020 ไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะคะ แต่ผ่านการศึกษา วิจัย และทดลองหลายครั้ง เริ่มจากการนำรูปแบบของปืนสากลที่ใช้กันทั่วโลก มาปรับเปรียบเทียบ ไม่ว่าจะเป็น AR-15 Platform HK 416 หรือแม้กระทั่งปืนพระกุล AK ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน
สุดท้ายแล้วทีมวิศวกรไทยตัดสินใจพัฒนาระบบ Short Stroke Gas Piston เป็นระบบหลักในการทำงานของปืน เพราะข้อดีของมันคือความเสถียรและลดปัญหาความร้อนสะสมในโครงปืน ซึ่งเป็นจุดที่ปืนแบบ Direct Impingement อย่าง M16 หรือ M4 มักจะเจอปัญหาเวลาใช้งานต่อเนื่องนานๆ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ในการออกแบบยังคำนึงถึงความคุ้มค่า คือต้องใช้ชิ้นส่วนที่สามารถผลิตได้เองในประเทศ ลดการนำเข้า และต้องซ่อมบำรุงง่าย ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นจุดขายสำคัญของ MOD 2020 เลยค่ะ
3 รุ่นหลักของ MOD 2020
และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ MOD 2020 น่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะไม่ได้มีแค่รุ่นเดียว แต่พัฒนาออกมาถึง 3 รุ่นหลักที่ตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกันออกไป
ถูกต้องครับ รุ่นแรกคือ รุ่นมาตรฐานลำกล้อง 14.5 นิ้ว น้ำหนักประมาณ 3.1 กิโลกรัม ระยะหวังผลอยู่ที่ราว 450 เมตร ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานทั่วไปของทหารราบ ที่ต้องเคลื่อนที่และต่อสู้ในระยะกลาง
รุ่นที่ 2 คือรุ่นลำกล้องยาว 20 นิ้ว น้ำหนัก 3.5 กิโลกรัม ระยะหวังผลขยายออกไปถึง 550 เมตร เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการความแม่นยำสูง เช่น การยิงสนับสนุนในระยะไกล หรือการตรึงพื้นที่
และสุดท้ายคือรุ่น SMG ลำกล้องสั้น 10.5 นิ้ว ใช้กระสุน9คูณ19 มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ 3 กิโลกรัม รุ่นนี้นะฮะเหมาะกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เช่นการจู่โจมในเมือง หรือภารกิจที่ต้องการความคล่องตัวสูงครับ
ความภาคภูมิใจของคนไทย
หลายคนอาจจะคิดว่าการทำปืนเล็กยาวแค่ไม่กี่รุ่น อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ แต่จริงๆ แล้วนี่คือก้าวกระโดดสำคัญของประเทศไทยเลยนะครับ เพราะแสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถในการผลิตอาวุธที่ซับซ้อนเองได้
และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันทำให้ทหารไทยมั่นใจว่า หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เรายังสามารถผลิตอาวุธป้อนกำลังพลได้เอง ไม่ต้องรอการนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นการสร้างความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง
ทดสอบและการใช้งานจริง
ข้อมูลที่ออกมาระบุว่า มีการผลิตล็อตแรกจำนวน 400 กระบอก เพื่อส่งไปทดสอบจริงในหน่วยงานภาคสนาม โดยทหารที่ได้ใช้งานจริง ต่างรายงานว่า ปืนมีความคล่องตัวและแม่นยำดี
แน่นอนครับ การทดสอบยังคงดำเนินต่อไป เพื่อเก็บข้อมูล ปรับปรุง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เห็นชัดแล้วคือ MOD 2020 ไม่ใช่แค่ต้นแบบที่โชว์ในงานนิทรรศการ แต่เป็นของจริงที่ถูกนำไปใช้งานจริง สัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้น
บทเรียนที่เราได้จาก MOD 2020 คือการพิสูจน์ว่าคนไทยทำได้ หากมีการสนับสนุนที่ถูกต้อง มีการลงทุนในงานวิจัย และมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของวิศวกรไทย
ใช่ครับ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น อนาคตเราอาจจะเห็นรุ่นพัฒนาต่อไป ที่มีการปรับแต่งเพิ่มขึ้น เช่นการรองรับอุปกรณ์เสริมสมัยใหม่ กล้องเล็ง digital system หรือแม้กระทั่งการออกแบบให้เข้ากับมาตรฐานนาโตมากยิ่งขึ้น
และทั้งหมดนี้คือเกี่ยวกับกำเนิดและพัฒนาการของ MOD 2020 เราจะพาคุณไปเจาะลึกว่า แต่ละรุ่นมีจุดเด่นและการใช้งานที่แตกต่างกันอย่างไร พร้อมทั้งเปรียบเทียบกับปืนรุ่นต่างประเทศ ว่า MOD 2020 ของไทยเราสู้ได้หรือไม่
ในบทที่แล้วเราได้พูดถึงที่มาและความสำคัญของ MOD 2020 กันไปแล้วนะครับ ในบทนี้เราจะพาไปเจาะลึกทีละรุ่นว่า MOD 2020 ทั้ง 3 รุ่นหลัก มีจุดเด่น จุดต่าง และเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้าง
ใช่ค่ะ เพราะการออกแบบให้มีถึง 3 รุ่นนั้น ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อความหลากหลายเฉยๆ แต่เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของทหารไทยในทุกสถานการณ์ ตั้งแต่การรบทั่วไป ไปจนถึงภารกิจพิเศษที่ต้องใช้ความคล่องตัวสูง
รุ่นที่ 1 ลำกล้อง 14.5 นิ้ว น้ำหนัก 3.1 กิโลกรัม ความยาวรวมประมาณ 99 เซนติเมตร รุ่นนี้ถือว่าสมดุลที่สุด เพราะถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรบระยะประชิด ระยะกลาง หรือการลาดตระเวนทั่วไป
สิ่งที่น่าสนใจคือ ระบบ Short Stroke Gas Piston ที่ช่วยให้การยิงมีความเสถียรและลดความร้อนสะสมในโครงปืน ซึ่งเป็นจุดที่ปืนแบบ Direct Impingement อย่าง M16 หรือ M4 มักจะเจอปัญหาเวลาใช้งานต่อเนื่องนานๆ
พูดง่ายๆเลยก็คือ ถ้าจะเปรียบเทียบกับ M4 Carbine ที่ใช้กันแพร่หลาย รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อครับ แต่ความได้เปรียบคือ การบำรุงรักษาง่ายกว่า และไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ
รุ่นที่ 2 ลำกล้อง 20 นิ้ว น้ำหนักประมาณ 3.5 กิโลกรัม ความยาวรวม 100 เซนติเมตร รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อเน้นความแม่นยำในการยิงระยะไกลค่ะ
ระยะหวังผลของรุ่นนี้ขยายไปถึง 550 เมตร ทำให้เหมาะกับภารกิจที่ต้องการการยิงกดดัน หรือยิงสนับสนุนในพื้นที่เปิดโล่ง บางครั้งก็ถูกเปรียบเหมือน DMR หรือ Designated Marksman Rifle เลยทีเดียว
ถ้าเปรียบเทียบกับปืนตระกูล HK416 ที่ลำกล้องยาว รุ่นนี้ถือว่าทำได้ใกล้เคียงมาก แต่ความแตกต่างคือ MOD 2020 ผลิตด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า และสามารถซ่อมบำรุงในประเทศได้
จุดเด่นอีกอย่างคือ การออกแบบให้รองรับอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็งแบบ Red Dot สโคปขยาย หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์เสริม Tactical Grip ต่างๆ ทำให้ปรับใช้ได้หลายรูปแบบ
และนี่คือรุ่นที่ 3 ซึ่งแตกต่างจาก 2 รุ่นแรกโดยสิ้นเชิงค่ะ นั่นคือรุ่น SMG ลำกล้องสั้น 10.5 นิ้ว ใช้กระสุน9x 19 มม น้ำหนักประมาณ 3 กิโลกรัม
รุ่นนี้ไม่ใช่ปืนเล็กยาวในความหมายดั้งเดิม แต่เป็น submachine gun ที่เหมาะกับการรบในพื้นที่จำกัด เช่นการต่อสู้ในเมือง อาคาร หรือภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย
ระบบการทำงานก็แตกต่าง เพราะใช้ blowback delay หรือระบบสไลด์หน่วง ทำให้ยิงได้รวดเร็ว ตอบสนองทันใจ และง่ายต่อการควบคุมในระยะใกล้
เปรียบเทียบง่ายๆ รุ่นนี้ก็อยู่ในระดับเดียวกับ MP5 ของเยอรมนี ที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่ความภาคภูมิใจคือ นี่คือฝีมือของคนไทยเอง
การเปรียบเทียบกับปืนต่างประเทศ
เมื่อเรานำทั้ง 3 รุ่นของ MOD 2020 มาเปรียบเทียบกับปืนต่างประเทศ จะเห็นได้ชัดว่า มีความสามารถใกล้เคียงกับรุ่นยอดนิยมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น M4 HKC16 หรือ MP5
และสิ่งที่น่าชื่นชมคือ แม้ว่าเราจะเพิ่งเริ่มต้น แต่คุณภาพก็ไม่ได้ด้อยไปเลย ที่สำคัญคือการพึ่งพาตนเองได้ทำให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากกับการนำเข้า
ถ้าจะพูดให้เห็นภาพ MOD 2020 คือการบอกกับโลกว่า ประเทศไทยก็ทำได้ และไม่ได้ทำแบบลวกๆ แต่ทำออกมาให้ใช้งานได้จริง แข็งแรง ทนทาน และผ่านการทดสอบภาคสนามแล้ว
เสียงสะท้อนจากการทดสอบ
ทหารที่ได้ทดลองใช้งานจริงรายงานว่า MOD 2020 มีความเบา คล่องตัว และควบคุมง่าย โดยเฉพาะการยิงเป็นชุดที่มีแรงสะท้อนน้อย
แน่นอนค่ะ ยังมีข้อเสนอแนะบางอย่างเช่น การปรับแต่งด้ามจับ หรือการเสริมรางพิคาทินีให้ติดอุปกรณ์ได้หลากหลายขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ถือเป็นขั้นตอนธรรมดาของการพัฒนาที่ต้องมีการปรับปรุงตาม feedback
และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ ทหารผู้ใช้งานเอง ภูมิใจที่ได้ถือปืนที่ผลิตโดยฝีมือของคนไทย ซึ่งความรู้สึกตรงนี้ไม่มีปืนที่นำเข้ารุ่นไหนมาแทนได้
มิติด้านเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์
อย่าลืมนะครับว่า การผลิตปืนเองไม่ได้มีผลดีเฉพาะด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังสร้างงานสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมในประเทศอีกด้วย ถูกต้องครับ การมีสายการผลิตเอง หมายถึง การจ้างงานช่างฝีมือ วิศวกร และยังเปิดโอกาสให้มีการต่อยอดสู่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นโลหกรรม เคมีภัณฑ์ หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีดิจิทัลที่ใช้ในการเล็งยิง
ในมิติยุทธศาสตร์ นี่คือการลดการพึ่งพาต่างชาติ และเพิ่มความมั่นคงในระยะยาว เพราะเรามีความสามารถในการผลิตอาวุธที่จำเป็นต่อการป้องกันประเทศเอง
และนี่คือรายละเอียดเชิงลึกของ MOD 2020 ทั้ง 3 รุ่นหลัก รวมถึงการเปรียบเทียบกับปืนต่างประเทศ ที่แสดงให้เห็นว่าของไทยเราก็ทำได้
ต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่า MOD 2020 จะเดินไปทางไหน จะถูกพัฒนาให้ก้าวล้ำยิ่งขึ้นอย่างไร และจะสร้างผลกระทบต่อความมั่นคงของไทยในระยะยาวแบบไหนบ้าง
บทที่ผ่านมาเราได้เล่าถึงที่มา ความสำคัญ และรายละเอียดเชิงลึกของ MOD 2220 กันไปแล้วนะครับ วันนี้ในบทสรุปเราจะพามาวิเคราะห์กันต่อว่า MOD 2220 จะเดินหน้าไปทางไหนต่อ และมีผลต่อประเทศไทย ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอย่างไร
ใช่ค่ะ เพราะการมีปืนเล็กยาวไทยแท้ไม่ใช่เพียงเรื่องของอาวุธ แต่สะท้อนถึงศักยภาพของประเทศ ในการก้าวสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืน วันนี้เราจะพาเจาะลึก 4 มิติใหญ่ ๆ คือ มิติเทคโนโลยี มิติการทหาร มิติทางเศรษฐกิจ และมิติด้านความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ
1. มิติทางเทคโนโลยี การต่อยอดที่ไม่หยุดนิ่ง อย่างแรกเลยคือเรื่องของเทคโนโลยีครับ ปัจจุบัน MOD 2220 ใช้ระบบ Short Stroke Gas Piston และ Blowback Delay ซึ่งถือว่าทันสมัย และมีเสถียรภาพ แต่แน่นอนว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น
ในอนาคต วิศวกรไทยสามารถต่อยอดได้หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบวัสดุใหม่ เช่น การใช้โพลิเมอร์เสริมใยพิเศษ เพื่อลดน้ำหนัก การติดตั้ง Smart Sight หรือกล้องเล็งอัจฉริยะ ที่เชื่อมต่อกับระบบดิจิทัล การทำให้ MOD 2020 เข้ากับมาตรฐานนาโต้ได้อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้ใช้งานได้ร่วมกับพันธมิตร
ถ้าพูดให้เห็นภาพ วันนี้เราเริ่มจากการสร้างปืน แต่ในวันพรุ่งนี้เราอาจไปถึงระดับ Digital Weapon System ที่ผสาน AI เข้ากับการเล็งยิงก็เป็นได้
2. มิติทางการทหาร เพิ่มขีดความสามารถของกองทัพ ในมิติการทหาร MOD 2020 มีความสำคัญมากค่ะ เพราะการที่ทหารราบไทยมีอาวุธมาตรฐานที่ผลิตเองได้ จะทำให้การฝึก การบำรุงรักษาและการกระจายอาวุธไปยังหน่วยต่างๆทำได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
และอย่าลืมนะครับว่า ปืนเล็กยาวคือหัวใจของทหารราบ ซึ่งเป็นกำลังหลักของกองทัพ การที่เราสามารถพึ่งพาตนเองในจุดนี้ได้ เท่ากับว่ากองทัพไทยก้าวขึ้นไปอีกขั้น
นอกจากนี้ การที่ MOD 2020 มี 3 รุ่นหลัก จึงสามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการรบทั่วไป การยิงสนับสนุน หรือภารกิจพิเศษในเมือง ถือเป็นความยืดหยุ่นที่สำคัญมาก ต่อยุทธศาสตร์การรบ
3. มิติทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่สร้างรายได้ หลายคนอาจไม่รู้นะครับว่า การพัฒนาอาวุธในประเทศยังมีผลดีทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราผลิตอาวุธเอง เงินภาษีของประชาชนจะถูกหมุนเวียนอยู่ในประเทศ ไม่ไหลออกไปต่างชาติ และยังช่วยสร้างงานให้กับวิศวกร ช่างเทคนิค และโรงงานในไทยอีกด้วย
ที่สำคัญคือ การพัฒนาอาวุธเองสามารถนำไปสู่การส่งออกในอนาคตได้ หากเราพัฒนาให้ได้มาตรฐานสากล ประเทศเพื่อนบ้านหรือพันธมิตรในภูมิภาค อาจสนใจสั่งซื้อ ซึ่งจะเป็นรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศ
และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนไทยทุกคนรู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะไม่ใช่แค่มีปืนหนึ่งกระบอก แต่คือมีสัญลักษณ์ของความสามารถและศักดิ์ศรี ที่แสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทย สามารถยืนหยัดด้วยตนเองได้
MOD 2020 คือก้าวแรกสู่อนาคต
เมื่อเรามองย้อนกลับไป จากจุดเริ่มต้นของแนวคิด จนถึงวันที่มีการผลิตจริง และนำไปทดสอบในสนาม MOD 2220 ได้พิสูจน์แล้วว่าไทยทำได้
และเมื่อมองไปข้างหน้า เราเห็นศักยภาพที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้เติบโตยิ่งขึ้น MOD 2020 อาจเป็นเพียงก้าวแรก แต่ก้าวนี้เป็นก้าวที่มั่นคงและยิ่งใหญ่ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ MOD 2220 ปืนเล็กยาวไทยแท้ 3 รุ่นหลัก ที่ไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภูมิใจและศักยภาพของคนไทย
หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ทั้งความรู้และความภูมิใจกลับไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เราได้พาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวสำคัญๆรอบโลกอีกมากมาย
วันนี้ผมและทีมงาน คุยโลกวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ